ทุกคนคะและนี่คือพรีเมียมทาวน์โฮมฟังก์ชันเท่าบ้านเดี่ยวค่ะ มีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ค่ะ ตกแต่งสไตล์อังกฤษ มีคลับเฮาส์ฟิตเนสและสระว่ายน้ำทำเลดีราคาถูกใกล้นิคมบางปู ราคาเริ่มเพียง สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่านั้น จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โครงการธัญดา พาร์ควิว หก นะคะ จะมีแบบบ้าน สอง แบบค่ะ แบบแรกจะเป็นแบบบ้านหน้ากว้าง ห้า เมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา ราคาเพียง สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ และแบบบ้านที่ สอง นะคะ ก็คือแบบบ้านหน้ากว้าง หก เมตรค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ราคา สองจุดหกเก้า ล้านบาท ราคาเท่านี้แต่ได้ฟังก์ชันเท่าบ้านเดี่ยวไปเลยนะคะ และทั้งสองแบบสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ มาพร้อมระบบ home automation ทุกหลังเลยค่ะ และโยขอบอกเลยนะคะว่าทำเลดีราคาเท่านี้เพียง สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท จองทำสัญญาเพียง ห้าพัน เท่านั้น แถมฟรีระบบ Home Automation สุขภัณฑ์อัตโนมัติ ฉากกั้นอาบน้ำและฟรีอินเทอร์เน็ตทั้งปี คุ้มที่สุดในย่านนี้แล้วค่ะ รีบมาจองกันเยอะนะคะ